อย่างลองไปดูพวกไอเนี่ย Forza ดิโอ้เก็บไป2ตัว3ตัวเถอะมาต่อเกม GTA V Fivem เลยนะครับการปรับตั้งค่าอยู่ที่ Very High เลยนะครับปรับสุดเพราะว่าการ์ดจอตัว 4060 แรงอยู่แล้วนะครับหรือว่าจะตั้งค่าเป็น 2K ก็ยังเล่นได้นะนี่ครับ Very High ทั้งหมดเลย นี่ frame rate ทำได้ครับคนตอนนี้adpok test ตอนเช้านะคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ frame rate ก็อยู่ประมาณ180ก็คือตันแหละนะครับแต่ถ้าคนเยอะๆเนี่ยจะอยู่ประมาณ100ต้นๆนะครับอยู่ประมาณ100ต้นๆแล้ว frame rate บางครั้งนะครับผมอาจมีแบบ drop บ้างนะผมขึ้นอยู่กับประเทศขึ้นอยู่กับ mod ประเทศนั้นๆนะครับ เนี่ยadpok เพิ่งรู้สึกว่า frame rate มันมา drop ช่วงเช้านะปกติadpok test ตอนเย็นๆไม่ค่อย drop นะ งงเหมือนกัน นี่ครับบางช่วงมีแบบ drop เหลือประมาณ150 180นะครับ ปกตินะครับเกมอื่นไม่เป็นนะครับจะเป็นเฉพาะ Fivem นะครับถือว่า เป็นเรื่องปกติเลยนะแต่ถ้าใครอยากให้การ์ดจอ run แบบ 90% แช่เงี้ยก็ได้เหมือนกันไปเปิด FSA สัก X4 นะอันนี้ X4 มาดูกันว่า เอ้ยโอ้ยโดนตุ๋ย มาดูครับว่า จะเกิดอาการ frame drop หรือเปล่าใช่ไหมการ์ดจอก็ run 100เลยนะครับตอนนี้ เราให้หนุ่มๆช่วยแล้วปะเนี่ยโอ้โหโดนตุ๋ยโอ๊ย นี่ครับ frame rate จาก100กว่าตอนนี้ก็เหลือประมาณ100ต้นๆนะครับ ภาพดู สวยขึ้นมาทันตาเห็นนะภาพจะดูสวยดูละมุน เอ๊ะ รู้สึกว่าเฟรม หายกระชากหรือเปล่าทุกคน ฮะใช่ไหม เนี่ย การ์ดจอ run 100แช่เลยนะครับ ส่วนอุณหภูมิก็ถือว่าเย็นมากเลยนะครับ CPU ก็ประมาณ40องศา39องศาอุณหภูมิการ์ดจออยู่ประมาณ57องศาคือเย็นเจี๊ยบๆเลย นะ นี่ประมาณนี้ครับโดยรวมแล้วก็เล่น Fivem ได้ ลื่นไหลหายห่วงครับผม หรือว่าเกมอื่นๆสามารถกดดูได้เลยนะครับ นี่ เฮ้ย โอ้สุดล้อสุดล้อ เดี๋ยวนะเอาไม้ก่อนไม้ก่อน ภูหยิบมา เอาตีเล่นนะคนอื่นสักหน่อยดีกว่า ไอ้ปากหลามเหรอลุมมันลุมมัน ลุมมันลุมมันลุมลุมไอ้ปากหลามลุมไอ้ปากหลาม โอ้ย โดนหัวด้วยโดนหัวด้วย ติดขี้เลย ตายคู่กันไปเลยเฮ้ย แล้วรู้สึกว่ามันหายเฟรมกระตุกเฟรมกระชากว่ะเฮ้ย รู้สึกป่ะ อันนี้ก็เป็น แนวทางการแก้ไขเบื้องต้นนะครับเพราะว่า Fivem เนี่ยมันเอาแน่เอานอนไม่ได้บางประเทศ mod ดีมันก็ไม่ค่อย drop บางประเทศ mod ไม่เสถียรก็ drop บางประเทศ เซิร์ฟเวอร์ไม่ดีก็ drop นะครับมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ มันเป็นแบบ ปรับแต่งนะครับเป็นเกมปรับแต่งเซิร์ฟเวอร์เอง อย่างลองไปดูพวกไอเนี้ย Forza ดิโอ้เก็บไป2ตัว3ตัวเถอะ3ตัวเถอะโอ้โห Forza แบบโคตรนิ่งอ่ะบอกเลย อ่ะ คนประมาณนี้เลยแล้วกัน ถือว่าเล่นได้สบายนะครับแต่ถ้าใครแบบ อยากได้แบบนี้นะครับนี่ ก็เพิ่มงบตามความต้องการตามความสนใจนะครับแต่ถ้าแบบ อยากได้แบบประหยัดประหยัดเลย adpok ก็ช่วงนี้จัดโปรอยู่โอ้โห แตกหนึ่ง อยู่ในงบประมาณไม่เกิน 25,000 ก็ได้สเปคนี้แล้วนะครับแต่ถ้าอยากได้สวยๆงามๆแบบ ในเครื่องเนี่ยนะก็ ไปดู เพิ่มเติมได้เลยนะครับอยากได้ประมาณไหนก็จะเพิ่มงบตาม step ไป นี่ โอ้ยหามึง มานี่มานี่ดิมานี่ดิ โอ้ยเชี่ย ตาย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  อย่าเติมยาโอ้โห